เสื้อลายสก๊อตเชื่อว่าเป็นแฟชั่นที่สาวๆทุกคนจะต้องมีอยู่ในตู้เสื้อผ้า เพราะถือเป็นแฟชั่นคลาสสิกที่ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนใครๆก็ต้องมีต้องเคยแต่ง แต่ทั้งนี้สำหรับใครที่เคยหยิบเสื้อลายสก๊อตมาใส่แล้วมักจะโดนล้อเลียนว่าเป็นสาวตัดอ้อย จนทำให้หมดความมั่นใจและไม่กล้าที่จะหยิบมาใส่อีกงานนี้เจี๊ยบพิจิตราจะช่วยคืนความมั่นใจให้สาวๆกล้าที่จะหยิบเสื้อลายสก๊อตมาใส่อวดกันอีกครั้ง โดยสาวเจี๊ยบได้โพสต์รูปใส่เสื้อลายสก๊อตสีดำแดง พร้อมกับ mix and match กับกระโปรงยีนได้สวยสุดชิคช่างเกาหลีเกาใจซะเหลือ ส่วนสาวๆท่านใดได้ลองแต่งตามกันรับรองเลยว่าใส่แบบนี้ไม่มีเชยไม่มีเอาแน่นอนลองดูกันนะจ๊ะ ว่าแต่เมื่อเจ้าแม่แคปชั่นลงรูปสวยเก๋ทั้งทีจะไม่มีแคปชั่นประกอบภาพได้อย่างไร งานนี้สาวเจี๊ยบก็ได้จัดให้มาหนึ่งประโยคเพื่อให้แฟนๆได้อมยิ้มไปหนึ่งกลุ่มเราถามเธอว่าคิดเช่นไรตอบมาได้ไงว่าคิดเช่นครัว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแซวความเจี๊ยบและอวยยศในความสวยของเจี๊ยบเพียบไม่ว่าจะเป็น โอ้เฉียบมาก คิดเช่นครัว สวยเกาหลีมากค่ะความเจี๊ยบน่ารักอยู่แล้ว คนอะไรสวยโก๊ะน่ารักแบบครบสูตร